ณที่ใดมีไตรรงค์ธงสะบัด บ่งแน่ชัด ถิ่นแหลมทองอันผ่องใส เหล่าศัตรูหมู่อมิตร คิดทำลาย สิ่งมันได้คือแผ่นดินที่สิ้นกู สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนนักรบท่านผู้ชม FC ที่รักทุกท่าน วันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นวันทหารผ่านศึกที่พวกเรายังคงหลงเหลือมีชีวิตอยู่ในสังคมแผ่นดินไทยนี้ มีความภาคภูมิใจและกราบขอบพระคุณท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน โดยเฉพาะนักรบในอดีตตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นต้นมาตราบจนถึงปัจจุบันนี้ พวกท่านทั้งหลายคือวีรบุรุษผู้เสียสละ ทั้งเลือดเนื้อ ความสุขส่วนตัวและชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินอธิปไตยของประเทศไทยประเทศสยามนี้ให้มีความเป็นไทยอิสระเสรีมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็เพราะนักรบบรรพบุรุษของเราที่มีสภาวะจิตใจ มีความเสียสละ มาโดยตลอด ผม อดีตทหารพรานหน่วยจู่โจมค่ายปักธงชัยกองร้อยทหารพรานจู่โจม 909 หรือกองร้อยแผ่นดินทอง มีความภาคภูมิใจและมีความระลึกนึกถึงพี่น้องเพื่อนนักรบทุกท่าน ทั้งท่านที่ล่วงลับไปแล้ว ทุกนายและที่ยังคงมีชีวิตอยู่ในสังคมบ้านเมืองเราปัจจุบันนี้อีกมากมายหลายท่านด้วยกัน นักรบลูกเจ้าพ่อภูหลวงแห่งค่ายปักธงชัยมีความตระหนักรู้ถึงสภาวะสังคมต่างๆในปัจจุบันพวกเราทุกคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่นี้จะปฏิบัติ อยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในศีลธรรมกฎหมายบ้านเมือง เพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้ก่อเกิดกับสังคมทุกองค์กรที่ได้ร่วมอยู่อาศัย พวกเรา เป็นการตอบแทนพระคุณของแผ่นดินคือการประพฤติปฏิบัติอยู่ในขอบเขต ของศีลธรรมอันดี วันนี้พี่น้องเพื่อนนักรบเราหลายท่านได้ไปทำการสักการะบูชาอนุสาวรีย์วีรชนต่างๆทั่วประเทศหลายท่าน ก็ได้ถือบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ไปหลังจากที่ได้อำลาชีวิตนักรบมา หลายท่านในวันนี้ก็ไปบำเพ็ญกุศลในการ ตักบาตรทำบุญถวายทานแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับพี่น้องเพื่อนนักรบ ที่ได้ล่วงลับไปแล้วพวกเราทุกคนคิดถึงและกราบระลึกนึกอยู่ตลอดเวลาว่าท่านคือผู้เสียสละท่านคือผู้กล้าหาญ ส่วนผู้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่นี้ ก็จะยังคงดำรงไว้ซึ่งความดีที่ทางกองทัพไทยได้ มอบวิชาความรู้ต่างๆให้พวกเราได้นำมาใช้ประโยชน์ให้ก่อเกิดกับสังคมองค์กรที่อาศัยอยู่ในปัจจุบันนี้กองทัพมีความสำคัญต่อทุกแผ่นดินหากแผ่นดินใดขาดซึ่งกองทัพก็เหมือนการขาดรั้วของชาติในการที่จะคุ้มครองปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนแผ่นดินไทยอันที่เรียกว่าชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนแผ่นดินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน ประชาชน รวมกันอยู่เป็นชาติพุทธศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันสูงสุดที่พวกเรายอมสละได้แม้ชีวิตเพื่อปกป้องสถาบันชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์เป็นมิ่งขวัญของพวกเราตายเสียดีกว่าที่จะละทิ้งหน้าที่ ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามช่องรุจลูกฤาษีลิงดำมาโดยตลอดหากท่านมีความสงสัยติดขัดในการฝึกจิตฝึกใจปฏิบัติธรรมผม พร้อมที่จะยินดีมาตอบคำถามทุกท่านเต็มกำลังความรู้ความสามารถในฐานะที่เป็นนักปฏิบัติกรรมฐานเป็นลูกหลานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สวัสดีทุกท่านครับ